สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมต้นเลมอนยูเรกาค่ะ ต้นเลมอนชุดนี้แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ สังเกตที่รากของเขาค่ะ รากแน่นมากทะลุถุงออกมาข้างนอกเลยนะคะ ดู รากแน่นค่ะ รากดีนะคะ เลมอน ต้นนี้เตรียมจัดส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ซอย 14 นาราโฮมค่ะ ถนนกาญจนาภิเษก แขวงดอกไม้ เขตประเวศ กรุงเทพมหานครค่ะ ตัวนี้ตอนจากต้นพันธุ์ของทางสวนนะคะ ซึ่งทางสวนก็ได้ถ่ายคลิปลง แบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมบ้างแล้วนะคะ ให้ผลดีค่ะ ตัวนี้น้ำดีนะคะ ลูกดกค่ะ ทางสวนลงปลูก ไว้ก็ ต้นใหญ่พอสมควรค่ะ ตัวนี้ค่ะพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจหรือมีข้อมูลสอบถามค่ะ เกี่ยวกับต้นพันธุ์ต้นเลมอนยูเรกาค่ะ ติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะที่เพจ Facebook สวนธนพัฒน์สกลนคร แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ 091 ค่ะ 0515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆสามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ